ยกที่หนึ่งเราควร ยกแรกครับก็มีเห็นฝรั่งอยากมากับหญิงนันออสนีพันธ์ก็เลยเอาซะหน่อย แดงนำสุขครับน้ำเงิน จะนำสุขอย่างชื่อไหม ทางเลิศฤทธิ์จะเป็นผู้ให้คำตอบ โอ้คู่นี้พิจารณาสัดส่วนรูปร่าง ปาดหัวตัวเท่าเลยครับ ขยับเข้าหาเจริญสุข ขวาลำตัวถีบซ้าย ถีบสกัดไว้ วางแข้งขวา ถีบซ้ายสกัดไว้ เอาแล้วครับ ตลาดหลักทรัพย์เริ่ม เคลื่อนไหวแล้ว ต่อยหมัด 1-2 ถีบซ้าย ถีบสกัดไว้เลือดฤทธิ์นำสุขยังไม่ขยับเข้าหา เริ่มตีเข้า เข้าซ้าย
ถีบไว้ถีบไว้ถีบถีบ
ขวาลำตัว ต่อยหมัด 1-2
ไม่เล่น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 
กรรมการอาจารย์ชูเกียรติครับ ถีบซ้ายเลิศฤทธิ์
ถีบไว้ถีบไว้
ก็จากคู่นี้ ตัวเหล็กกับสมองเพชรครับ ปิดท้ายรายการ
ดี ดี ดี
ตี เสียบ เทลงไปสวยเลยครับ
ถีบไว้ถีบไว้ ดี ถีบไว้
ใจร้อนครับนักมวย
รีบอรีบอ
บนเวทีครับยกสองโอ้ย โดนอะไรครับ ถึงกับสายหน้า วางแข้งขวานำสุข ขวาเลิศฤทธิ์
แตกเลย โดนเลยโดน
หักเหลี่ยม
การสูง
ยัง
เต้
ชวนทะเลาะครับนำสุข หยุดหยุดหยุดปล่อยมือครับปล่อยมือ
ถีบเยอะ
ถีบซ้าย
ถีบเยอะๆ ไป ถีบไว้
ต่อยหมัด
ถีบเยอะๆถีบเยอะๆ
เอาละครับ นำสุขชวนทะเลาะ นี้ขอให้เห็น ในยกห้า
ถีบไปถีบ
ถีบ ต่อยหมัด นำสุขเอาละครับเสียงเฮเสียงฮาเริ่มมา
เฮ้ยเฮ้ย เลือกเลยเลือกเอา
เดินแต่ว่ายังเดินเข้าไปโดนนำสุข เข่าซ้ายเลิศฤทธิ์
ทำได้ทำได้
มาดูแลเรื่องความปลอดภัยนักมวย ตามต่อครับบนเวทีครึ่งทาง โอ้ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ ต้องเคารพกรรมการ
เฮ้ย
วงใน
เอ้ย
ขวาวืด ตัวเลิศฤทธิ์ นำสุขยังคำเป้าไม่เจอ ถีบซ้าย ถีบซ้ายอีกแล้วหนึ่ง ถีบซ้าย ขยับเข้าหา ถีบซ้ายสกัดไว้ นำสุขเกียรติสังเวย ขวาชวนลม ถีบซ้ายสกัดไว้ ขวาพับล่าง
เอ้ยจับ
แต่ดึงสูง
แทง
หักแข้งซ้ายเลิศฤทธิ์ ยังเข้าไม่ถึงตัวครับ ซ้าย อาวุธต้องต่อเนื่องกว่านี้ครับนำสุข ขยับเข้าหา ยังโดนเลิศฤทธิ์ทีมสกัด ถีบซ้าย ตีมัด
เตะเตะ
แยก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  ถีบซ้าย
ซ้ายแทง
วางแข้งซ้าย ถีบซ้าย
เตะ
ตี
เอ้ยใส่ใส่ เตะเตะเอ้ย ซอยเลยซอยเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม จับสูงสูง เอ้ย
พยายามจะต่อยแข้งซ้ายเลือดฤทธิ์
เอ้ยเตะเตะ
ต่อยทิ้งทั้งไหล่
จับดิจับดิ
ขอให้โดน โดนแข้งอีกหมดยกขึ้นมานี่ ได้มากกว่ารางวัลค่าตัวซิ ยกสุดท้ายครับ
ฝีมือฝีมือ
แดง นำสุขบุรณามวยไทย น้ำเงินเลือดฤทธิ์
ขวายาวขวายาว หัวดิหัวดิอย่าให้เขาเดินข้างเดียวหัว
เอ้ยเอ้
ทีมงานบุรณานี่ชนะไปแล้วคนหนึ่งนะครับ
ย จับนักเตะจับตีดิ
จะเป็น 2-0 หรือว่าจะโดนตีเสมอ เอาละครับ เลือดฤทธิ์ก็ทำท่าจะต่อยแบบตีหัวเข้าบ้าน ขวาวืด แข้งซ้ายระวังครับเกียรติปลอดอาวุธตรงนั้น แต่ว่าเตะนั้นไม่ผิดกติกา ซ้าย สมรภูมิรบไม่มีคำราณีครับบนเวทีไม่มีคำว่าเพื่อน
เตะ เตะเตะ
สงครามไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพขุนพล โอ้ต่อย เหลือหมัดอย่างเดียวเลย
จับดิเตะ จับได้ตีดิ
อย่างอื่นเก็บไว้เลย
ถีบดิถีบหายไปไหนอ่ะ
ถีบสกัด ต่อยมัด วงใน
เอ้ย เตะ
แยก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 
อ๋อนี่เฮ้ยไม่ต้องทำหน้าดิยืนรอเลยยืนรอเลย
เริ่มจะพอใจเลิศฤทธิ์นั้นดูเหมือนจะพอใจแล้วครับ
การตรง
ฟันศอกฟันศอกดิฟันคืนดิ
มาตีเชือก รัว
ฟันคืนดิ กลัวเหรอ ฟันดิ
ทำดิทำดิจับตีดิ
ฟันเลย
เอ้ย จับตีดิเอ้ย
ฟันเลยฟันเลย
เตะเตะ เออเตะจับเตะจับเตะเตะเลยซอย
เร่งตี
ซอยดิ
เตะเข้า หมดน้ำเงินครับ เลิศฤทธิ์เกียรติชยันเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเมื่อชกกันครบ5 ยก